คลิปอธิบายนะครับ Mean Value Theorem นะฉบับรวบรัดนะครับเรามาดูทฤษฎีกันก่อนว่าทฤษฎี เนี้ยเขาพูดว่ายังไงนะครับ ก็เงื่อนไขแรกเลยเนาะก็คือฟังก์ชัน f เนี่ยจะต้องเป็น continuous นะครับจะต้องแบบต่อเนื่องนะ บนช่วงปิดนะครับ a ถึง b นะแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับนะ differentiable นะครับ every point บนช่วงเปิด ab ก็คือต้องการ2เงื่อนไขนะถึงจะใช้ได้ก็คือฟังก์ชัน f เนี่ยมันต่อเนื่องบนช่วงนั้น แล้วก็ diff ได้บนช่วงนั้นคำว่า diff ได้เนี่ยก็หมายความว่าไม่มีจุดที่เป็น corner จุดที่มันแบบเป็นแหลมๆหรือไม่มีจุดที่มัน discontinue ใช่ไหมครับ เวลามันกระโดดข้ามมันมีการกระโดดการจ้ำกันเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องเนาะแล้วก็ไม่มีจุดที่แบบ เป็นแบบ vertical tangent อะแบบหักปุ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็คือถึงจะใช้ทฤษฎีตัวนี้ได้เนาะคราวนี้ พอตรงเงื่อนไข2เงื่อนไขเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่ามันจะมีอย่างน้อยหนึ่งจุดนะครับนะ there is at least one point นะครับที่ตัว slope เนี่ยนะตัว slope ของจุดนั้นเนี่ยมันเท่ากับความชันของเส้นตรงนะที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายสังเกตไหมเขาพูดถึงช่วง AB เนาะ เริ่มจากทางซ้ายเป็น A ทางขวาเป็น B ใช่ไหมครับก็คือ ไอเนี่ยมันคือความชันใช่ไหม rise over run นะส่วนความชันตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับอ่ะดูตัวอักษรจะมึนๆนะมาดูตัวรูปภาพกันจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยนะสังเกตว่า มีเส้นโค้งอยู่หนึ่งเส้นนะครับเริ่มต้นที่จุด A แล้วก็ไปจบที่จุด B อ่ะอันนี้คือสิ่งที่จุดที่เขาสนใจเนาะไอ้ตัวนี้อาจจะมีแต่เราไม่สนใจนะครับเราสนใจแค่ช่วงนี้ A กับ B นะครับเราสังเกตว่ากราฟเนี่ยมันเป็นกราฟโค้งนะ continuous นะครับแล้วก็ไม่มีจุดไหนที่ diff ไม่ได้เลยพูดง่ายๆว่า diff ได้ทุกจุดนะครับโอเคถ้าเราทำการลากเส้นนี้ครับ ลากเส้นนี้เนี่ยนะ ก็คือเราได้ความชันของเส้นตรงเส้นนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงนี้มันจะมีจุดอย่างน้อยหนึ่งจุดที่มีความชันเท่ากับเส้นนี้ นะตามในรูปก็คือจุดนี้นะครับนะค่า c เป็นค่าของแกน x นะครับอันนี้ก็คือทฤษฎี mean value นะครับซึ่งมีไว้ใช้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะก็อาจจะมีคนได้ใช้หรืออาจจะใช้แต่ไม่รู้ว่าใช้แล้วก็คือก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว ฟังทฤษฎีเสร็จมันต้องลองตัวอย่างสักข้อเพื่อความเข้าใจใช่ไหมครับอย่างข้อนี้ตัวอย่างข้อที่1เนาะ มีฟังก์ชันพาราโบลานะครับมีกราฟพาราโบลามาให้เนาะคราวนี้เราทำการเขียนกราฟพาราโบลาก่อน คือข้อนี้มันสนใจที่ x เป็น0ถึง x เป็น2นะครับงั้นพาราโบลาในช่วงนี้มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ขึ้นไปเนาะ X เป็น2 y เป็น4นะครับคราวนี้ถ้าเราทำการลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นจากจุดสุดท้าย rise คือ4นะครับ run คือ2 slope นะครับ slope ของเส้นนี้ มันจะมีค่าเท่ากับ2นั่นเองใช่ไหม rise over run ก็คือ4ส่วน2พอเราได้ slope มาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะรู้ว่าในช่วงนี้ มันจะมีจุดอยู่หนึ่งจุดนะครับที่มีเขาเรียกอะไรมี slope เนี่ยเท่ากับเส้นนี้ <laughs> ก็อยากได้ slope ทำไงครับ Diff ครับ diff ปุ๊บได้ 2x 2x เนี่ยมันก็จะเป็น slope equation ของ parabola ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราอยากได้จุดไหนที่มี slope เป็น 2 เนี่ยเราก็แค่แทนด้านซ้ายเป็นเลข 2 ครับ เนี่ยเราก็จะได้ x เท่ากับ 1 แปลว่าจุดที่มี slope เท่ากับเส้นนี้ก็คือจุดที่มี x เท่ากับ 1 นะครับ ก็คือถ้าเราวาด tangent line เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะได้ความชันเป็น 1 นั่นเอง เออเนี่ยนั่นนี่คือทฤษฎี mean value นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยได้ละได้ c เป็น 1 เนาะคราวนี้มาลองดูข้อนี้ไหมตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 เนาะ ก็ อันนี้มีไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากกราฟสมมุติว่าเราเขียนเป็น absolute x บวก1เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกราฟหน้าตาประมาณนี้เนาะ เออกราฟมันจะเป็นกราฟตัว v อ่ะกราฟมันจะหักนะครับ ฉะนั้นในช่วง-1ถึง1อ่ะนะครับ มันมีจุดที่เขาเรียกอะไรอ่ะแบบไม่สามารถ diff ได้ใช่ไหมเนี่ย not differentiable นะครับ ก็คือมันเป็น corner นะครับ ทางซ้ายเป็น-1ทางขวาเป็น 1 จุดเนี้ย diff ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้ mean value theorem ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยโจทย์ก็เขียนอยู่เป็น corner เนาะ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้จบนะ โอเค คราวนี้ มาดูข้อ b boy นะครับ b boy เนี่ย อันนี้เป็น polynomial ทั้งคู่นะครับ ก็ถ้าตัว polynomial ตัวมันเองอะในตัวมันเองอะมัน continuous แล้วก็ differentiable อยู่แล้วนะ ปัญหาที่ อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดขึ้นที่จุดเลข1นะครับ ซึ่งเลข1เนี่ยมันเป็นที่ขอบของฟังก์ชันพอดี งั้นง่ายๆครับ เราเช็คว่าจุดเนี้ยมันชนกันเปล่า ถ้าที่เลข1เนี่ยกราฟมันชนกันพอดีก็ไม่มีปัญหาเนาะลองแทนค่าเล่นๆนะครับ สมมุติเราเขียนว่า limit นะครับ เมื่อ x นะครับ approach 1 ทางซ้ายของ fx อ่ะก้อนนี้นะ เรากำลังดูก้อนนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น limit นะครับ x เข้าสู่ 1 ทางซ้ายของ x กำลัง3บวก3เท่ากับ4อ่ะใช่ไหมเท่ากับ4เนาะ คราวนี้เราลองแทนค่านะครับ ลองแทนค่า f 1นะครับ f 1ก็เท่ากับ3อ่ะไม่เท่ากับ2เนาะ อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราแทน 1 เข้าไปนะครับ มากกว่าเท่ากับ1แทน1ปุ๊บมันกลายเป็นเลข2ปรากฏว่าเหมือนกราฟเนี่ยทางซ้ายมันวิ่งเข้าไปหาเลข4แต่ว่าที่จุดนี้มันมีค่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นมันไม่ continuous ใช่ไหมมันไม่ได้ continuous ที่ closed interval เนี่ย ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถใช้ mean value กับช่วงนี้ได้ นะครับโอเค ตามเหตุผลก็ นี่เลยนะครับเนี่ย not continuous นะครับ ก็คือใช้ไม่ได้จบ เรียบร้อยนะ โอเค อ่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันต้องต่อเนื่องก่อน แล้วก็ มัน diff ได้ทุกจุดนะ โอเค อ่ะคราวนี้ <coughs> อ่ะอย่างตัวอย่างที่3นะครับ มีฟังก์ชันหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นวงกลมนะ เออใช่ไหมเราบอกว่าถ้าเรายกกำลังสองสองข้างเนี่ย y กำลังสองเท่ากับ1ลบ x กำลังสอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ1อ่ะมันจะเป็นกราฟ unit circle นะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น root นะครับ ก็น่าจะหมายถึงครึ่งบน นะน่าจะหมายถึงครึ่งบนตัวนี้ ซึ่งมันตรงเงื่อนไขใช่ไหมมันเขาเรียก continue แล้วก็ diff ได้นะครับ อ่ะแล้วก็โจทย์ต้องการ close interval ช่วงไหน ช่วง-1ถึง1อ่ะนั่นก็แปลว่า ต้องการตรงนี้หรือเปล่านะครับก็slope เป็นศูนย์ถ้าให้เดาก็น่าจะ จุดค่า c ก็ตรงนี้ป่าวะใช่ไหมมันต้องหามันหาอะไร <laughs> เออมันก็ไม่ต้องหาอะไรแล้วถูกป่ะเออมันก็เนี่ยแหละครับนะคือถ้าเราลากจากลบหนึ่งไปหาหนึ่งเนี่ยไอ เส้นเส้นที่ลากจากจุดซ้ายไปจุดขวาเนี่ยมันมีความชันเป็นศูนย์ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเป็นวงกลมแล้วก็เดาได้แหละว่าจุดจุดบนสุดเนี่ยแหละนะจุดเนี้ยก็คือจุดที่มีความชันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นค่า c ก็คือศูนย์นะประมาณนี้นะครับ อะอันนี้อธิบาย เร็วเกินไปไหมนะ ก็ คิดว่าไหวเนาะอะ อืมประมาณนี้นะครับโอเคนะก็ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าเอาไป apply กับอะไรก็เนี่ยครับ physics interpretation นะก็เดี๋ยวเราค้างหน้านี้ไว้นั่งดูเล่นๆก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการใช้งาน mean value ก็จะประมาณที่พูดมาเนาะก็คือพูดง่ายๆสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ ถ้ามีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ diff ได้ แล้วเราลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ได้ความชันเส้นได้ความชันมาปุ๊บ มันจะมีจุดหนึ่งระหว่างระหว่างเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งจุดนะ ที่มีความชันเท่ากัน แค่นั้นเองนะครับโอเคงั้นคิดว่าน่าจะพอเข้าใจนะ ออกก็สู้ๆนะครับนะใครที่ใช้เรื่องนี้ในการสอบนะครับอะงั้นประมาณนี้นะครับ